สวัสดีครับพี่น้องครับ อ้าวเช้านี้เฮาก็มาหากับข้าวเช้าครับ ดักตุ่ม ไว้ เมื่อวานครับตอนแลงครับ หลักๆก็สิดักปลากระดีครับ แต่สิมีปลากระดีเข้าบ่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับว่าสิ ได้อีหยังเนี่ยครับ อุ้ยพี่น้อง กุ้งกระติดอยู่ครับ กุ้งกระติด กุ้งกระติดปลากระดีกระติดครับ แต่ก็บ่หลายดอกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่ง ว่าสิได้หลายปานใด อุ้ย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 เดี๋ยว ได้กุ้งน้อยนึง ปลากระดีสี่ตัว ปลา ปลาซิวเข่าอยู่สามตัว เดี๋ยวสิใส่ไว้ต่อครับ มาเบิ่งหลังนี่ต่อครับเป็นจังได อู้อันนี้ปลากระดีหลายครับ โอ้ พี่น้อง ปลากระดีหลายครับ อะยะอยู่ อือ ครับ อืม นี่เด้อพี่น้อง ปลากระดี มีทั้งปลากระดีกุ้งครับ โอ้ โอ้ยน้อง นี่ ปลากระดี โอ้ได้สิบกว่าโตแล้วครับ กินแซ่บกินนัว โอ้ เห็ดปลาร้าคือสิดี ปลาร้าปลากระดี เอา เรียบร้อยครับ นี่หลังที่สามครับใส่ไว้ ใส่ไว้หก น่าจะหกหลังครับ เอาหลังนี้ก็ ขึ้นยาก เดี๋ยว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  เอ้ยพี่น้องเลย ได้บ่ล่ะ โอ้ย ว้า สี่หาตัวเอา ปลากระดีสี่หาตัว หลังนี้บ่หลาย สี่หาตัวก็โอเคอยู่ครับ สะสม กุ้งบ่กุ้งบ่ค่อยมี ปลากระดี มันจะตัวใหญ่ๆแล้วครับปลากระดี เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปครับ เฮ้ยหลังนี้ เขาบ่ โอ้หลังนี้คือเงียบแท้ โอ้ เงียบกริบเลยครับหลัง บ่เข้าเลย โอ้ โอ้ ได้กุ้งบ่พอสิบตัวซ้ำ หลังนี้บ่หมานครับ อู้พี่น้อง หลังนี้ปลากระดี ตายร้อยละ เออ เออ ได้กระปูมาตัวหนึงเออ บ่แม่นเน่าละติปลากระดีก็ได้ เออ อืม สิเน่าบ่บัด นี่ โอ้พี่น้อง แม่นเน่าละบ่ เบิ่งก่อน เรียบร้อยครับหลังนี่ หลังนี้สิมีอีหยังเขาบ่ โอ้ มีกุ้งอยู่น้อยนึง เออ เขา โอ้ ติดกุ้งน้อยนึงครับพี่น้อง กุ้งยุ้มนึง อืม เอามัน กุ้งบ่หลาย ก็น่าจะ ก็พอได้ก้อยอยู่เด้ครับนี่ ร่วมกันร่วมกันแล้ว ถ้วยน้อย ใส่ไว้คือเก่า นี่หลังสุดท้ายแล้วครับ หกหลัง อีหยังสิเข้าละบาด เอ้ยโอ้บักหอยจุบ โอ้ปลากระดีบ่เข้าบักหอยจุบเข้า หอยจุบปล่อยไปก่อน เลี้ยงไว้ก่อน โอ้ เอา ไปสองโตครับ นี่ครับพี่น้องผลงานเช้านี่ ปลากระดีกุ้ง อันนี้ คือจิตตายคือจิตเน่าเถอะ หอยนี่หอยจุบแต่หอยจุบบ่นี่แหละจะคืนไว้ มัน พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวจะพอกันไหมครับเนี่ย เดี๋ยว ถ้าเบิ่ง มื้อแลงสิติดบ่ เอาครับพี่น้องครับ ได้กับข้าวแล้วล่ะ เช้านี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้อง เราคัดแยกปลา อันนี้เป็นปลากระดีครับ คัดแยกออกมาแล้วครับ ก็ได้หลายเติบอยู่ครับ อันนี้ก็ กุ้ง ได้ถ้วยน้อย ครับอันนี้ก็พอได้ก้อยอยู่ ครับ ปลากระดี เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิเฮ็ดหยังกินดี นี่ครับผลงานเขา เช้านี้ครับ พอได้อยู่ได้กินครับ